โมฮาเหม็ด ซาลาห์ อาจหมดสิทธิ์ลงช่วยทีมชาติอียิปต์ในศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นอีก หลังจากได้รับบาดเจ็บที่แฮมสตริงในเกมที่เสมอกับกาน่า สองประตูต่อสอง โดยแนวรุกตัวเก่งของหงส์แดงลิเวอร์พูลถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามก่อนจบครึ่งแรก และล่าสุดสมาคมฟุตบอลอียิปต์ยืนยันแล้วว่าโมซาลาห์จะพลาดการลงแข่งขันอีกสองนัดถัดไปของทีม นั่นทำให้ดาวเตะวัย สามสิบเอ็ด ปีจะหมดสิทธิ์ลงสนามช่วยมัมมี่เจอกับหมู่เกาะแคปเวิร์ดในรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายและรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายหากพวกเขาผ่านเข้ารอบไปได้ โดยปัจจุบันอียิปต์อยู่ในอันดับสองของกลุ่ม บี หลังจากเสมอสองนัดแรกตามหลังหมู่เกาะแคปเวิร์ดที่มีหกแต้มเต็ม แต่หากชนะได้ในนัดสุดท้ายก็จะการันตีเข้ารอบทันที โดยโมซาลาห์อาจปิดฉากทัวร์นาเมนต์สำคัญของทวีปแอฟริกา หากว่าอียิปต์ไม่สามารถผ่านเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายได้ โดยตัวเขาจะพลาดเกม เอฟ เอ คัพของหงส์แดงลิเวอร์พูลที่จะต้องพบกับนอริชซิตี้ในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมอยู่แล้ว แม้ว่าอียิปต์อาจตกรอบแบ่งกลุ่มก็ตาม อย่างไรก็ตาม พวกเราชาวหงส์แดงลิเวอร์พูลก็เอาใจช่วยให้โมซาลาห์หายเจ็บกลับมาโดยเร็วที่สุด ถึงแม้ทีมชาติจะตกรอบ แต่เราชาวหงส์แดงลิเวอร์พูลก็รอนายอยู่ โมซาลาห์